นายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เตือนประชาชนที่เดินทางไปต่างประเทศพร้อมนำยารักษาโรคไปด้วยต้องระวังอย่างมากเพราะแต่ละประเทศมีกฎเกณฑ์แตกต่างกันโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์หรือแม้แต่ยาสามัญบางตัวที่ในประเทศมองว่าเป็นยาธรรมดาแต่ในบางประเทศถือว่าผิดกฎหมายสำหรับแนวทางทั่วไปในการตรวจสอบยาได้แก่ 1. ตรวจสอบสารออกฤทธิ์เน้นที่สารสำคัญในตัวยามากกว่าชื่อการค้า 2. ตรวจสอบประเทศปลายทางแต่ละประเทศมีการควบคุมหรือห้ามต่างกันในแต่ละประเทศ 3. ยาบางชนิดต้องแสดงใบสั่งแพทย์ชัดเจนทั้งนี้เอกสารที่ควรพกติดตัวได้แก่ใบรับรองแพทย์ฉลากยาเดิมถ้าจำเป็นอาจต้องขออนุญาตผ่านสถานทูตหรือหน่วยงานอาหารและยาของประเทศปลายทางการนำผลิตภัณฑ์จากกัญชาไม่ว่าจะเป็นช่อดอกแห้งน้ำมันกัญชาหรืออาหารที่มีกัญชาเป็นส่วนผสมติดตัวไปอาจนำไปสู่บทลงโทษร้ายแรงในหลายประเทศได้หากมีรายชื่อยาเฉพาะที่ต้องการตรวจสอบสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้จากสถานทูตประจำประเทศไทยหรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา